ทางอบจ.ชลบุรีค่ะมีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมเพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์ต้านโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2566 ค่ะ ที่ห้องประชุมแก้วเจ้าจอมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะจัดการฝึกอบรมนะคะเพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการป้องกันและควบคุมโรคประจำปี 2566 โดยมีนายเรวัตผลลูกอินรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการและมีตัวแทนปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีปศุสัตว์อำเภอเจ้าหน้าที่เป็นผู้ให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้ารับการอบรมค่ะ โดยทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในชุมชนและดำเนินการตามนโยบายประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปีพ.ศ. 2573 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะโดยฝ่ายป้องกันและควบคุมโรคกองสาธารณสุขจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะอีกทั้งยังสร้างและพัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าและได้ทราบข้อมูลวิธีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีและสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในจังหวัดชลบุรีค่ะ